นานแล้ว มันมีอะไรมากมายนะลูกนะ ตั้งแต่คนที่อยู่ถึงม.6 นะคะ ตั้งแต่ม.1 ถึงม.6 มันมีเรื่องอะไรเยอะแยะมากมายกับคุณครูทุกท่านในโรงเรียนนะคะ แล้วครูก็ได้สัมผัสกับทุกคนนะคะ อย่างเมื่อกี้ขอพูดนิดนึงนะคะว่าที่พระอาจารย์ให้นักเรียนออกมาพูด นักเรียนรู้ตัวค่ะ ครูเชื่อว่านักเรียนทุกคนรู้ตัวว่าตัวเองได้ทำอะไรไว้ ตัวครูเองครูก็รู้ ครูค่อนข้างที่จะเป็นคนปากร้ายนะคะ แต่ลึกๆความรู้สึกไม่แตกต่างจากคนอื่นหรอกค่ะ นักเรียนก็คือความรักของคุณครู เราสอนทุกวัน เราให้ความรู้เหมือนพ่อแม่ลูกนะคะคำว่าพ่อกับลูก แม่กับลูก ลูกเนี่ยยังไงก็ถึงผิดก็คือถูก เชื่อครูนะคะว่า เรารักที่เราดุเราด่าเราว่ากล่าวตักเตือน นั่นก็เพราะรัก พ่อแม่ที่บ้านก็เหมือนกัน ถ้าพ่อแม่ละเลย ไม่ดุไม่ว่าไม่ว่าไม่ตักไม่เตือน นั่นไม่ได้หมายความว่ารักนะคะ การรักคือทำยังไงก็ได้ให้ลูกเราดีทำยังไงก็ได้ให้ลูกศิษย์เราเป็นคนดี ลูกศิษย์เราอยู่ในศีลในธรรม ลูกศิษย์เราอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุขนะคะ แต่การถ่ายทอดออกมาแต่ละคนย่อมที่จะไม่เหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นหลายท่านหลายคนตรงนี้นะคะที่อยู่ต่อหน้า ป.6 นะคะ เคยโดนครูดุ เคยโดนครูด่านะคะ ไม่ใช่เท่าแต่ครู ครูตัวแทนครูทุกท่าน ขอให้นักเรียนได้สำนึกในความรู้สึกตรงนั้นเลยว่า นั่นที่ท่านได้ดุท่านมีความเห็นดูเห็นอกเห็นใจ เข้าใจนักเรียนและที่สำคัญคือต้องการที่จะสั่งสอนให้นักเรียนนั้นเป็นคนดีมีจิตสำนึกที่เราคิดได้ในการกระทำผิดในครั้งนั้นนะคะ ขอฝากนักเรียนไว้ตรงนี้นะคะว่าถึงแม้ว่าบางท่านไม่กล้าที่จะออกมาพูด แต่ครูเชื่อแน่ว่าหลายท่านที่ปะทะกับครูนะคะ ครูไม่เคยโกรธค่ะ ฝากบอกไว้ตรงนี้เลยว่าไม่เคยโกรธนักเรียน